การ <c oughs> ปฏิบัติธรรมแล้วได้ยัง้งจากการปฏิบัติคนหนปฏิบัติธรรมนี่แ้่ปฏิบัติเอามันก็ได้แต่ถ้าปฏิบัติเพื่อละมันบม่ได้ประเด็นมันอยู่ที่เอากับอยู่ที่ละถ้าป,ปฏิบัติเลยไปเอาความสงบ มันก็นได้ความสงบูนณ์แปฏิบัติไปเอาซันเซิลมันก็นได้คำสันเซิลนนะแต่ว่าแต่าทุกอย่างนะมันย่อมโบเที่ยงเลยนะทุกอย่างย่อมโบได้ดังใจสุดท้ายตัวเองก็ต้องเสียใจ ถ้าปฏิบัติเพื่อเอาได้สุดท้ายต้องเสียใจต้องผิดหวังเพราะสิ่งดีเพราะสิ่งทั้งมาทั้งพวงหรือสิ่งที่ทททนี่ฮนะมันย่อมมีความเชื่อมเป็นธรรมดาแต่ถ้าปฏิบัติเพื่อละเขาจะเอาอยัางมาทุกข์มัมันไม่มีอย่างเลยมันไม่มีอย่างมาเชื่อมมาเปลีป่ยนแปลงเ,เพราะเขามีอะไร เวาจึงเสียใจในสิ่งที่มีแต่เวาบ่มีนะเวาบ่เสียใจเวามีเงินเหาก็ไปทุกน้ำเงินถ้าบ่มีเงินกัอยู่สบายก็บ่ทุกบ่ต้องกังวลเรื่องเงินมีลูกก็ทุกน้ำลูกสินะบ่มีลูกก็บ่ทุกน้ำลูกเวามีอันใดเหาก็ทุกอปันนั้นถ้าเวาบ่มีสิมันก็บ่ทุกอะไรหากับทุกเพราะว่าความีความบ่มีนี่จึงบ่ทุก พะเพ่เพ่อมันมีผมมีการกระทบเลยถ้ามีแล้วมันมีการกระทบมันมีความเกินดับมันมีความโบที่ยงมันมีความเสื่อมมันมีความสลายมันมีความเมื่อตัวย่างแหละบุไรีดังใจเมื่อมีขึ้นมาแลวก็ความหักมันเกิดขึ้นมีเฮ่นเลวก็เกิดลงหักเกิดการยึดครองการพัฒนาความอยากได้แล้วก็ความทำลาย ความเปลีป่ยนแปลงความพยาบาทนะเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่มีครับเด่นมาดีส่วสุขทุกข์มันก็เกิดจากสิ่งที่มีสั้งโซนิธามันก็เกิดจากสิ่งที่มีท่าบบมี่เลยอะทั้งซองอยางก็คือดีและยั่วกับโบมี่เดินา่าท่าบบมี่เลยกับโบทุกข์เพราะว่ามี่เยนจึงทุกข์ มันต้องปฏิบัติเพื่อเพื <c oughs> ่อละมาจึงคือปฏิบัติเพื่อเอาในมันก็ทุก <c oughs> <c oughs>